ระบบประสาทอัตโนมัติคืออะไร มันเป็นส่วนที่ร่างกายไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อย่างเช่น การหายใจ หัวใจเต้น ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยมันจะมี2โหมด sympathetic มันเป็นโหมดของการเอาตัวรอดอะสมมุติคุณไปเจอสถานการณ์ที่ไฟไหม้นึกออกปะนั่นแหละค่ะ ระบบประสาทอัตโนมัติของคุณอะมันกำลังพาคุณอะเข้าไปอยู่ในโหมดของ sympathetic ชั่วโมงนั้นน่ะคุณเอาตัวรอดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่อนคลาย คุณสบายใจ คุณมีความสุข คุณอยู่ในโหมดของการผ่อนคลาย parasympathetic คุณสามารถที่จะใช้จินตนาการ คุณสามารถสร้างสรรค์ และมันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณทำสมาธิ หรือคุณอยู่ในปัจจุบันขณะ สถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือส่วนของระบบประสาทอัตโนมัติ และเขาเป็นตัวเชื่อมระหว่างจิตใต้สำนึกและร่างกายค่ะ